สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเซลอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับผมพาพี่น้องFC ทุกท่านนะครับสำหรับผู้อยากจะเลี้ยงงัวนะครับอยากจะได้งัวไปเลี้ยงมื้อนี้เปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มบาวาที่พา FC ทุกท่านมาอยู่ที่คอกห้อยวินะครับผมอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์มื้อนี้มีหลากหลายให้พี่น้องเขาได้รับชมนะครับพี่น้องไผกำลังหางัวของดีราคาประหยัดแน่นอนครับพี่น้องมื้อนี้นะครับไผหางัวเลี้ยงราคาสบายกระเป๋าแน่นอนที่คอกนี่ฟาร์มนี่มักแม่ลูกหัวโลนพุ่นครับพี่น้องนะครับกินนมแม่พึ่งแล้วนะครับหรือมักใส่ใหญ่ๆสไตล์กระทบมื้อนี้ก็มีนะครับผมแม่ท้องแม่ลูกมื้อนี้มีหลากหลายเลยเดี๋ยวทักทายฮอยวีช่วงนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
มีทั้งหมดจักคู่ครับฮอยวีมื้อนี้
วันนี้เอาจัก10คู่แล้วกันวันนี้
ประมาณ10 คู่
ครับผมไป10คู่ครับผม
นะครับผม
มีทั้งเมียลูกเมียท้อง
เอาราคาเป็นจังไดครับผม
ราคาก็ถือว่าเป็นกันเองครับวันนี้
มื้อนี้เป็นกันเองเลยนะครับเนาะเอามื้อนี้
ครับผม ถือคือแพงกับต่อรองมองมึง
ครับผมเบิ่งกันจนจบคลิปเลยครับพี่น้อง10 คู่อาจต้องมีคู่ที่ถือใจเฮาหรือไผเลี้ยงงัวอยู่อยากฮู้ว่าราคางัวเป็นจังไดช่วงนี้ก็เบิ่งในคลิปนี้ก็ได้นะครับผมราคาเป็นปัจจุบันแน่นอนสำหรับคอกหอยวินะครับผมก่อนไปรับชมฝากเบอร์โทรนะครับ
ครับผม เบอร์โทรติดต่อได้กับ 0838308046 ครับ
ครับผม add ไลน์เบอร์โทร
แอดไลน์กับเบอร์โทรกับ 0646592486 ครับ
ครับผมสำหรับ FC ทางต่างประเทศอยากจะเป็นเพื่อนใน Facebook นะครับ Facebook หอยวิซื้อว่านะครับ
เฟซบุ๊กกับวินัยมะละคบครับผม
เอานะครับผมขืนรายละเอียดให้ได้ครับพี่น้อง
ครับผม ติดตามเลยครับผม
นะครับผมมาชมตัวจริงได้คอกหอยวิ
ชมได้เลยครับผม
บ้านไหนครับผมคอกนี่เลย
บ้านหนองอีคุ้มตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผมเอาปักหมุดมาได้หรือว่าโทรมาได้ใครเข้ามาบ่ถือตอนนี้ย้ายมาอยู่ทาง
ครับผม
นะครับผมย้าย
เทิงไฮครับมื้อนี้
หนีหน้าจังนะคนเห็นหน้าแล้วเนาะหอยวิเนาะ
ครับผมเห็นหน้าแล้วหนีหน้ากับมาเทิงไฮแล้ว
นะครับ เอามาอยู่เทิงไฮครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวเบิ้งคู่แรกทั้งพุ่นเนาะครับพี่เนาะ
เอาคมดีกว่าก็ได้ครับนี่ ครับผม
อาจจะไปเบิ้งคู่ใหญ่จะจังเบิ้งได้ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้ง คู่แรกครับพี่น้องเอาแม่ลูกมาให้เบิ้งเลยครับผม เอาครับผมมาเบิ้งคู่แรกครับพี่น้อง ลูกสาวกำลังกินนมนี่นะครับผมเป็นลูกแรกคือลูกสองหอยวิ
เป็นลูกแรกครับผม
ลูกแรกครับพี่น้องนะครับแม่ลูกแรก ลูกสาวได้จักมือแล้วครับนี่
20 กว่ามือครับผม
20 กว่าวันลูกแรกครับพี่น้องแม่หัวโลนเด้อครับพี่น้องสูงประมาณ150ฮอดบ่
117บวกครับ
147บวกนะครับผมอันนี้ลูกสาวเพิ่น นี่ครับลูกตัวเมียเนาะหอยวีเนาะ
ตัวเมียครับผม
เอานะครับผมอันนี้มีใบมีหลอดน้ำบอลูกเพิ่นน่ะ
มีใบมีหลอดครับผม
ลูกสาวพอไหนครับ
ลูกมันมีครับผม
เจ้ามัมมี่เนาะ
ครับผมมันมีครับผม
เอามัมมี่นะครับตามนี้แม่คือนะครับปลายหูฉีกนะครับพี่น้องด้านนี้หู
ครับผมมีไปสีเล็กน้อยครับผม
เอาด้านนี้ด้านเดียวครับพี่น้องอันนี้ลูกสาวเพิ่น แม่สูง147บวกลูกแรกครับกำลังกินนมแม่อยู่ไผกำลังหาแม่ลูกหัวโล้นนะครับเครื่องอมดำแดงทึ่งแม่ทั้งลูกนะครับพี่น้อง นะครับเครื่องอมดำแดงทึ่งแม่ทั้งลูกครับคู่นี้ ราคาเดี๋ยวห้อยวิเปิดไว้ร้านไปไหนครับผม
55,000 บาทครับผม
50,000กับอีก 5,000 บาทครับพี่น้อง
ครับผมหนาลึกมากครับ
ได้แม่ลูกตัวเมียครับพี่น้องเบื้องลูกเพิ่นเลี่ยมดีนะครับ แม่ตำนี้คือปลายหูฉีกเนาะ
ครับผม
หมองอื่นมีป่ะครับ
บ่มีครับผม
มีหมองเดียวเนาะ
ครับผม
มีหมองเดียวครับพี่น้องนะครับผมนี่ครับ แม่กะหัวโล้นธรรมชาติเด้อครับพี่น้องตัวนี้ไม่ได้ขุดเขาเนาะ
ครับผมบริคุณเขาหัวเราธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกครับผม
โล้นแต่กำเนิดเด้อพี่น้อง แม่เพิ่นโล้นแต่กำเนิดสนใจทักทายมาได้ ราคาเปิดไว้ที่
55,000 บาทครับ
55,000 บาทต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผมต่อรองได้ครับผมส่งฟรีสบายอีสานครับ
โอ้เปิ ดมาคู่แรกก็คุ้มเลยพี่น้อง
การรับประกันกับ
นี่ครับ ไผว่าเสียว่าเป็นแม่ลูกเด้อพี่น้อง
สากลทั่วไปครับผม
<laughs> นี่ครับกินนมอยู่ครับชัดเจนเลยลูกตัวเมียสวยๆลูกสาวเจ้ามัมมี่ใบหลอดครบ
ครบครับผม
เป็นลูกแรกนะครับผมแม่ก็สด
ตัวนี้
ลูกก็สวย
ลูกก็เป็นรถธรรมชาตินะครับ
ลูกกระโลนธรรมชาติป่ะครับ
รถธรรมชาติครับ
เอาตัวนี้ลูกกะหัวโลนธรรมชาติได้ครับพี่น้องสนใจเอาไปกะไงจิมาจังไว้พี่น้องไม่ต้องหาหมอมาขุดเขา โลนเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับสุดคุ้มเอาคู่ต่อไป
คู่ต่อไปก็คู่นี้ครับผม
นะครับ เอาคู่ต่อไปหัวโลนด้วยกันเนาะ
แม่ครับผม
เอาไปเบิ่งอีกคู่หนึ่งครับอันนี้กับแม่ลูกหัวโลนคือกัน
แล้วก็แม่ลูกเลยครับ
ลูกสาวพอไดครับนี่
ลูกสาวพ่อ วีเอลโจ้ครับผม
เป็นลูก VL สายงัวแดงเนาะ
ครับผม
สายงัวแดง VL นะครับบ้านเฮา VL หลายตัวครับพี่น้องอาจจะเป็น VL อยู่ในฟาร์ม
เอาวีเอ ลโลโจ้วิซูวีเอลรถ
แต่ว่าใบหลอดครบเนาะ
ครับผมไปหลอดมีครับผม
เอาหอยวีเพิ่นนะครับ รายละเอียดนะครับผม
เดี๋ยวค่อยโทรหากันอีกทีนึงครับผม
อยากเบิ้งใบหลอดจังโทรมาเบิ้งเอาครับพี่น้อง
ครับผม
เอางัวหลายตัวมันนี่10คู่เพิ่นก็จดรายละเอียดมาเป็นลูกของ VL Rojo
ครับผม
นะครับผมสายวัวแดงจากฟาร์ม VL น่าจะเป็นงัวหลอดน้ำเขาครับพี่น้องงัว VL เป็นลูกแรกหรือลูกสองครับ
ครับผม เป็นลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับแม่150บวกแน่นอนครับพี่น้อง150บวกแน่นอนเบิ้งลูกสาว
ลูกสาวตัวเดียวครับผม
บาดเบิ้งพี่น้องลูกสาวคอขาดี เลี่ยมดีคู่แม่ลูก จักเดือนแล้วลูกเพิ่นน่ะ
ลูกก็สิเขาประมาณ2 เดือน2 เดือนกว่านี่แหละครับผม
ลูก2 เดือนกว่าๆครับพี่น้องลูก VL โลโจ นะครับแม่ก็ถือว่ายังสดอยู่นะครับอันนี้ลูกกินนม ส่วนสูงมี150แดงโบดทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องคู่นี้ก็บ่มีผิดหวังครับพี่น้องผมว่าคู่แรกก็คักคู่นี้เดี๋ยวฟังราคาจังหน่อยนะครับพอวีเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
53,000 บาทครับ
53,000 บาทครับพี่น้อง นะครับในคาหลัก50,000แม่ลูกหัวโล้นแบบนี้ผมบอกเลยว่านะครับเป็นราคาที่สุดคุ้ม แล้วก็เป็นราคาณปัจจุบันอีหลีครับพี่น้องราคาณปัจจุบันเลยนะครับผู้กำลังหางัวเลี้ยงผมว่าตัดสินใจได้นะครับในราคา50,000กว่าบาทคันตะกี้พี่น้องสิไปหาคูแบบนี้ผมว่ามีนะครับ101,000 102,000ต้องมีแน่นอนล่ะนะครับ101 102,000ต้องมีแน่นอนเนาะหอยวีเนาะ
ครับผม
เบิ้งครับลูก ใบหลอดครบเด้อพี่น้องเบิ้งเหลี่ยมโตเบิ้งสีนะครับลูกเพิ่นมาดี นะครับคันเดียดออกให้ดีคักก็นี่พี่น้องนะครับผมเอาเมฆมาตัดจักหน่อยนะครับแต่ว่าเรื่องเบิ้งไห้เบิ้งเหลี่ยมสีเหลี่ยมโตมาดี แดงโบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ50,000กับอีก
3,000 บาทครับ
3,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้องโทรหาหอยวีไปเลยเบอร์โทรผมขึ้นให้ใต้คลิปนะครับผมเอาคู่ต่อไป
ต่อรองได้ครับผมต่อรองได้ครับ
นะครับ
คู่นี้เป็นเปิดแยกครับผมแม่ลูกแต่ว่าเปิดแยกครับผม
แม่ลูกเปิดแยกเนาะ
ครับผม
แม่ลูกเปิดแยก นะครับแม่ก็
เอานี่แม่ครับผมแม่กระทองครับผม
150 บวกลูกสาว ก็แตะ45บวกไปหา150พุ่นละลูกสาวเพิ่น
ครับผม เปิดแม่ก่อนนะครับ
เอาเบิ่งแม่ก่อนเนาะ
ครับผม
แม่ท้องไปครับ
แม่ท้อง5 ถึง 6 เดือนครับผมตรวจท้องนะครับ
5 ถึง 6 เดือน
มีคลิปตรวจท้องครับผม
ใส่พอได้ไหมครับ
ไอ แม่ท้องครับไอ สติงเล่ครับผม
สติงเล
ครับผม
201เป็นลูกที่
ลูกที่2ในท้องนะครับผม
ลูก 2ในท้องเนาะประกันท้องให้จักเดือนครับ
ประกันท้องที่5 เดือนถึง 6 เดือนครับผม
5 ถึง 6 เดือนนะครับพี่น้องประกันท้องให้ นะครับผมตรวจเศร้าเรียบร้อยแม่เพิ่น นะครับเปิดไว้แล้วนะครับตัวแม่นี่
29,000 บาทครับผม
29,000กับงวดทองนะพี่น้องทองสติงเล่201เบิ้งหน้าเขาเลี่ยมโตมาดีครับพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ผมมีเนาะแม่นี่
ครับผม
เอาไม่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องผมให้เบิ้งรอบๆตัว เงิน29,000ได้งัวใหญ่ติดทอง นะครับผลงานแม่นี่ว่าให้ลูกดีปานใดเดี๋ยวเบิ้งลูกสาวเพิ่นครับพี่น้อง นี่นะครับลูกสาวเพิ่น เฟรมใหญ่เด้อพี่น้องลูกสาว น่าจะส่วนสูงมีอยู่100เกือบ147 148พุ่นละผมว่านะครับนี่ครับลูกสาว
ลูก KF31 นะครับ
KF31 เนาะ
ครับผมลูกสาว KF31 ครับผม
เฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วพี่น้องลูก KF31 เบิ้งครับพี่น้อง เอาสูง ยาวนะครับเฟรมใหญ่หนาลึก อายุจักเดือนแล้วลูกสาวอ่ะ
มา15 16 เดือนครับผม
15 ถึง 16 เดือนนะครับเอาสนใจทักทายมาได้บ่ได้ทับเนาะ
ยังครับยังครับ
ยังบ่ได้ทับครับพี่น้องเปิดไว้หลายไปได้ครับแม่นี่
35,000 บาทครับ
35,000 บาทครับพี่น้อง
ครับผมต่อรองได้ครับผม
เอา35,000ต่อรองได้เด้อพี่น้องงัวแม่สาวนะครับอันนี้นะครับเพิ่นไปกินยาครับพี่น้องไม่อธิแง่ตานะครับเป็นขีดตาจักหน่อยนะครับหอยวีว่ากำลังเอายาพ่นให้เนาะ
ครับผม
นะครับผมบ้านเฮาถ้าเป็นบ้านผมก็จะเอาเกลือพ่นแล้วพี่น้องนะครับ น่าจะโดน กิ่งไม้นะครับผมเพิ่นไปกินยาน้ำหัวนะครับผม ถ้าพ่อเพิ่นไล่ไปหากินยาก็ถือว่า ราคานี่ถือว่าโดนใจทั้งแม่ทั้งลูกแม่20,000กับอีก
9,000 บาทครับผม
9,000 บาทลูกสาวเลยครับ
ลูกสาว 35,000 บาทครับผม
35,000 บาทนะครับผมอันนี้เปิดแยกเด้อพี่น้อง
ครับผมเปิดแยกครับอยากได้เป็นคู่กับโทรมาครับผม
เอาแม่ตรวจท้องเศร้าให้เรียบร้อย
มีอาจจะเศร้าครับผมมีคลิปตรวจทองครับแม่ครับ
คลิปตรวจท้องพี่น้องต้องกังวลว่าลูกห้างนะครับตัวแม่ท้องแล้วจะได้กระท้อง
ครับผม
100% นะครับผมหรืออยากเอาลูกสาวไปทับเอามักเฟมิใหญ่ลูก
ครับผม
KF31 ก็ทักได้เนาะครับเนาะ
ครับผมได้ครับผม
เอานะครับ3คู่ผ่านไปต่อไปคู่ที่4 ครับพี่น้องมาดิ
เอานี่เปิดลูกก้อนก็ได้ครับผมเปิดแยกเลยครับ
เปิดแยกแม่ลูกคือกันเนาะคู่นี้เนาะ
ครับผม เปิดแยกเลยครับ
เอาลูกสาวได้จักเดือนแล้ว
ลูกสาวประมาณ 7-8 เดือนได้ครับผม
7 ถึง 8 เดือนนะครับ ตำนี้คือมีแผลห้อยเป็นลัมปีพี่น้อง
ครับผมมีห้อยเป็นลำปีเนี่ยครับ
นี่ครับมีตุ่มห้อยเป็นลัมปีลูกสาวพอไหนครับตัวนี้
ลูกสาว KF68 ครับผมมีใบมีหลอดครบครับ
ลูก 68ครับพี่น้อง
ครับผม
KF68 เด้อพี่น้องนี่ใบนี่หลอด นะครับใบหลอดมีให้ครบแน่นอนครับพี่น้อง นี่เบิ้งเหลี่ยมโตตำนี้มีเพียงจุดห้อยเป็นลำปีนะครับพี่น้องหายแล้วละน่าจะเป็นต้นน้อย นะครับส่วนสูงอยู่ประมาณ130เนาะ
135ได้ครับผม
นะครับ30บวกขึ้นไปนะครับขอขาดีนะครับเบิ้ง
ครับผม
เหลี่ยมโตดี ราคาเปิดได้ไปได้ครับ
27,000 บาทครับผม
27,000สำหรับสาวหน่อยเด้อพี่น้องลูกกาเลส KF68 อายุ
มัน7 ถึง 8 เดือนครับ
7 ถึง 8 เดือนครับพี่น้องงัวสาวน้อยนะครับผมเปิดแยกแม่ลูกตัวนี้แม่เพิ่นเนาะ
ครับผม
อันนี้แม่เพิ่นทับไปแม่
แม่ท้อง5 ถึง 6 เดือนครับผม
แม่ท้อง5 ถึง 6 เดือน
ครับผม
นะครับผม5 ถึง 6 เดือนเด้อพี่น้องก็ถือว่าลูก7 เดือนแม่ท้องได้5 ถึง 6 เดือนนี่ก็ถือว่า
ไปลูกไป
สดนะครับผมแม่สูงประมาณ145บวก
147บวกครับ
47บวกเนาะ
ครับผม
47บวกแดงโบดนะครับลูกได้ค่าทองครับ
ลูกที่2ค่าท้องครับ
2ค่าทองแม่นี่ท้องกับพ่อ
KF31 ครับ
KF31 ประกันทองให้เนาะ
ประกันท้องครับผม5 ถึง
ประกันทองให้ 5 เดือนที่เข้า 6 เดือน
6เดือนครับผม 5 เดือนกว่าครับ
ตรวจเศร้าเรียบร้อยเ
หนาลึกครับตัวนี้
ปิดไว้ที่
เปิดไปที่ 39,000 บาทครับ
30,000กับอีก 9,000 บาทสำหรับงวดทองเห็นผลงานมาเด้อพี่น้องลูกเพิ่นโตเมื่อกี้นะครับผมนั่นแหละคือการให้ลูกของแม่นี่ใส่กับ68ก็ถือว่าเลี่ยมดีรอบนี้ใส่31ไว้เนาะ
ครับผม
ประกันทองให้พร้อม5 เดือนกว่าสิเข้า6
ประกันท้อง 5 เดือนกว่าครับ
เดือน เอาสนใจทักทายมาได้ 30,000กับอีก
9,000 บาทครับ
9,000 บาทราคานี้ต่อรองได้ส่งฮอด
ต่อรองได้ครับผมส่งฟรีจังหวัดอีสานครับ
นาคอกส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับต่างภาคก็จังคุยรายละเอียดเบิ่งนะครับกันไกลเกินภาคอีสานก็จังคุยรายละเอียดด้วยครับพี่น้องแต่ในภาคอีสานเพิ่นว่าส่งให้ฟรีฮอดนาคอกบ่ต้องกังวลเรื่องค่าขนส่งนะครับผมงัวทุกโตมีคลิปตรวจท้องอัลตราซาวด์ไผตรวจซ้ำก็ได้ครับพี่น้อง
ครับผม ตัวได้ครับตัวได้อีกครับ
นะครับ เอาตัวต่อไปนะครับไปเบิ่งทางไหนอีกครับผม
ต่อมาเลยครับ
เอาเดี๋ยวไปต่อครับพี่น้องนะครับมีอีกหลายตัวนะวันนี้มีเป็น10คู่ให้พี่น้องให้ได้เลือกชมผู้บ่แน่ใจเบิ่งจาก3รอบ4รอบนะครับเพื่อความแน่ใจค่อยตัดสินใจก็ได้ครับพี่น้องนะครับเอาคู่ต่อไป
คู่นี้เลยครับ
เอาแม่ขาวลูกแดงเนาะ
แม่ครับ
เอาแม่ขาวลูกแดง นะครับแม่150บวกมีแน่นอนครับพี่น้อง
แม่หนาลึกครับผมลูกสาวกับหนาดี
นี่ครับ หนาๆลึกๆกับลูกสาวเพิ่นลูกได้ฮอด5 เดือนไปครับ
ลูกประมาณนี้แหละครับ4 เดือนกว่า
4 เดือนกว่าพี่น้องนะครับผมนี่ครับลูกสาว นี่ครับ ออกต่างคอไล่จักหน่อยแต่ว่าเด็กตัวเมียเด้อพี่น้องเลี่ยมดีทั้งแม่ทั้งลูกคู่นี้ เอาลูกแรกได้นะครับเนาะ
ลูกแรกครับผมลูกแรก
ลูกแรกครับพี่น้องคู่นี้เปิดไว้ร้านไปได้ครับผม
ตัวที่ 37,000 บาทครับผม
37,000 บาทราคานี้บ่ทันได้ทับนะแม่เนาะ
ลูก ครับผม
แม่ทองว่างไม่ได้ทับเด้อพี่น้อง
ท้องว่างครับผมลูกสาวมนแค้นครับผม
นี่ครับลูกสาวเจ้ามนแคน
ครับผม
นะครับ 30,000กับอีก
7,000 บาทครับ
7,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้อง แม่ลูกคู่ 37,000พี่น้องสุดคุ้มเลยแม่ผมว่ามี147ไปหา150 คุณละพี่น้อง
แม่ครับแม่เบียร์150นะครับ
เบียด150เด้อพี่น้องลูกแรกพร้อมนี่ครับได้ลูกตัวเมียสดๆสวยๆนะครับผมบ่เอาหน้าที่นี่เสียหน้าที่ใดล่ะครับพี่น้องหน้าที่งัวราคา นะครับผมถูกใจสบายกระเป๋าแบบนี้แต่ละคูมานี่ตอนนี้ครับผมมีแต่เด็ดๆเลยนะครับผมมักหัวโล้นกับหาต้นๆนะครับมักแม่ลูกแบบนี้ก็3กว่าๆเองนะครับผมมักแยกที่เอาลูกเอาแม่ก็มีแยกให้เบิ้งแล้วเดี๋ยวเบิ้งต่อไปครับพี่น้องมาที่นี่
เอานี่แม่แยกลูกแล้วครับแม่ท้องครับผม
คู อันนี้แม่ท้องว่างเนาะ
แม
หรือว่าท้องแล้ว
่ท้องครับท้องครับท้อง
แม่แยกลูกแต่ว่าแม่ติดท้องเรียบร้อยครับพี่น้องแยกลูกไปเรียบร้อยเหลือแต่แม่
ก็ท้อง ครับผม รับประกันท้องที่ 5 ถึง 6 เดือนกันครับ
ประกันท้อง
มีคลิปตัวท้องไงครับผม
5 ถึง 6 เดือน ตำนี้คือให้ควายแล้วจะเฮ็ดเล็บเนาะ
ครับผมแต่ว่ามีเล็บเพิ่นเล็บบ่งามปานใดมันเฮ็ดบ่ได้
เอา อันนี้คืองัวทองเพิ่นบ่เฮ็ดเล็บเด้อครับพี่น้องผมให้เบิ่ง
ครับผม ว่าท้องยังบ่เฮ็ดเล็บครับผม
นะครับผมนี่ครับเล็บมองนี้แล้วครับมีข้างเดียว
มีข้างเดียวครับมีข้างเดียว
ข้างอื่นบ่เป็นหยังครับพี่น้องเฟรมใหญ่เด้อพี่น้องแม่นี่มี155ได้
ครับผม นะครับ 155 บวกครับ
นะครับส่วนสูง ท้องกับพ่อ
KF31 ครับผม
ท้องกับ KF31 ประกันท้องให้กี่เดือนนะครับ
ประกันท้องที่ 5 ถึง 6 เดือนครับผม
5 ถึง 6 เดือนติดกระทบเด้อพี่น้องนะครับตัวนี้ติดกระทบเฟรมใหญ่
ใหญ่ครับผมตัวนี้
เอาราคาเปิดไว้ที่
45,000 บาทครับผม
45,000 บาทกับงัวใหญ่ครับพี่น้องงัวใหญ่แม่นี่มี155ได้แน่นอน นะครับผม
ใหญ่หนาลึกมากนะครับ
ประกันทอง KF31 เนาะ
ครับผม
เอาทอง6 เดือน
ท้อง6 เดือนครับผม
6 เดือนอีก3 เดือนคลอดครับพี่น้องตามนี้มีหมองเดียวตั้งแจ้งไปนะพี่น้องนะครับผมเอา
ครับผม
ไผมีหมอไก่บ้านก็คลอดแล้วจังไปแต่งเล็บเอานะครับบ่ต้องกังวล
มีกีบเดียวครับมีกีบเดียว
มีกีบเดียวหมองอื่นไม่มีปัญหานะครับผมดีเบิดตำนี้หมองอื่นบ่มี เอาใครสนใจทักทายมาได้นะครับผมอีกหนึ่งแม่
นี่นะครับแม่นี่เลยครับ
ตัวนี้กับท้องคือกัน
แม่ท้องครับผม
แม่นี่กับตีกระทบท้องคือกัน จักเดือนครับในท้อง
แม่ท้อง4 เดือนถึง5 เดือนครับผมท้องสติงเล่ครับผม
ท้อง4 ถึง 5 เดือนสติงเล201
ทำแต่แยกลูกออกครับเพราะเลยจอย
เอาแม่แยกลูกคือกันครับพี่น้อง
นมบ่ได้เศร้าใครอยู่
เอาประกันท้องให้พร้อม
ประกันท้องครับผมมีคลิปตัวท้องให้ครับผม
สูงร้อย
แม่สูงเบียดเบียด150แล้วครับผมประมาณ 150
ผมว่า 150บวกนะครับแม่นี่นะครับ
ประมาณ 150บวก
นี่ครับเนื้อหนังดีตำนี้ก็มี จุดห้อยเป็นลำปีอยู่ประมาณตุ่มสองตุ่มเนาะ
ครับผม ครับผมมีบ่หลายครับผม
ชัดๆนะครับผมจุดชัดๆนี่ครับอยู่สีข้างฝั่งนี่มีประมาณสองตุ่ม
เลี้ยง บ่หลายเดือนก็สิอ้วนหรอกครับเพราะว่ามันงัวเพิ่งแยกลูกสีมันก็ดี
ครับผมเปิดร้านไปไหนล่ะครับห้อยวิ
32,000 บาทครับ
30,000กับอีก 2,000 บาทครับพี่น้องตัวนั้น4กว่าตัวนี้3กว่าได้งัวทองเฟรมส่วนสูงพอๆกันแต่ตัวนั้นได้ใหญ่ได้หนาได้ลึกราคาก็ต่างกันครับพี่น้อง
รับประกันทองมีคลิปตัวทองทุกตัวครับ
นะครับ แต่ว่าพี่น้องในงัวทองไปแน่นอน 100% เอาต่อไปเป็น
ครับผม
แม่ลูกป่ะครับ
เอาคมนี้ เอาแม่ลูกคมนี้กัน
เอาแม่ลูกคู่นี่เนาะ
ครับผม
เอาแม่ลูกอีกหนึ่งคู่ครับพี่น้องบาดนี้ ลูกสาวสวยๆขึ้นกันครับพี่น้องลูก
พู ดได้แม่เพิ่น <laughs> นี่ว่าทอง
นี่ครับเบิ้งลูกสาวลูกพ่อได้นะครับนี่
เป็นลูกแค่ 68 นะครับลูก68ครับ
ลูก68 เนาะครับเนาะ อายุประมาณ6 เดือนนี่แหละพี่น้องเบิ้ง6
ครับผม
เดือนกว่าๆแม่ท้องไปครับ
6 เดือนกว่าครับ ว่าสิผสมสติงเล่ไว้ครับผม
สิใส่สติงเล่ให้เนาะ
แม่ครับผมแม่ผสมมือนี้นะครับสิผสมมือนี้ยังบ่ผสม
ครับผม
แต่ว่าสิผสมมือนี้สิใส่สติงเล่ให้
เอามือนี้แม่เป็นสัตว์เพิ่นที่ทับให้เด้อพี่น้อง
แม่ครับ ทับให้เลยครับนี่ราคานี่คือทับสติงเล่ให้
คู่นี้ ตัวนี้เป็นลูกแรกหรือลูกที่สองครับ
ลูกแรกครับผม
เอาแม่ลูกแรกครับพี่น้องเป็นสัตว์มือนี้มือแรกนัดหมอเรียบร้อยเด้อหมอ
มือแรกนัดหมอทับเป็นทับสติงเล่ให้ได้ครับ
จะใส่สติงเล201ให้ครับพี่น้องคู่นี้
ครับผมในราคานี่เป็นราคาที่ทับให้พร้อมครับผม
แม่ประมาณ145ได้ลูกแรกนะครับพี่น้องย้ำอีกรอบนึงนะครับเบื้องหน้าเขา ตัวนี้เป็นลูกตัวแรกนะครับเบื้องเหลี่ยมโตทั้งแม่ทั้งลูก แม่ประมาณ145นะครับลูกก็ขึ้น30บวกไปหา135แล้วพี่น้องเรื่องส่วนสูง
ครับผม แม่147ได้ครับ
เอาราคาเด้ครับบัดนี้
43,000 บาทครับ
43,000 บาทได้ลูกตัวเมียได้พี่น้องนะครับ
รวม ครับผมรวมราคาผสมสติงเล่ให้นะครับ
ครับผมเอางัวทองว่างๆเขาสาวพี่น้องก็ซื้อ4-5 หมื่นอันนี้ เห็นลูกงานน้ำกลนแล้วแม่ก็สิได้ทับมือนี้ครับพี่น้อง
ลูกเค 68 ครับผมมีใบมีหลอดครบครับ
ลูก 68ใบหลอดครบเลี่ยมโตกระดีครับพี่น้อง เอาสนใจทักทายหอยวิมาได้นะครับเบิดไปครับผมมานี่
มีแม่ท้อง
อีก2 แม่เนาะ
ราคาถูกครับผม
เอาแม่ทองราคาประหยัดสำหรับผู้งบบ่หลายพี่น้องว่าเอาขอเบิ้งแม่ทองนะครับเอาแบบสบายกระเป๋าอีกจักตัว2ตัวจังน้อยมื้อนี้มีถ่ายคลิปมาฝาก
นี่แหละครับค่าหมื่นกว่าบาทครับเอาเลย
จัดโปรให้พี่ให้น้องเฮา ท้องที่เดือนครับแม่นี่
ท้อง4 เดือนกว่าครับ
ท้อง4 เดือนกว่า
มีคลิปตัวท้องให้นะครับมีคลิปตัวท้องให้ทุกตัวครับ
เครื่องอมลำแดงมีคลิปตัวทองให้ทุกตัวเป็นลูกที่2หรือ3ค่าทอง
ครับผม ไหนเป็นลูกที่สองนี่ค่าท้องครับ
เอาลูก2ค่าทองเนาะ
ครับผมแม่ก็สิสูงประมาณ100เบียดเบียด140นะครับ
ทองพอได้อยู่ครับผม
บลูกจักพอเลยครับเด้อ
อันนี้คือเป็นงัวทองแต่พอผูพอเฮากับตี
แม่ครับเป็นงัวทองแต่ว่าถึงงัวทั้งบ้านเขาแหละครับพอ
เฮาตีโค้มตัวแบบว่าเลยเนาะ
ครับผมเป็นโค้มโตตีเป็นโค้มโตไปซะ
เอาโค้มตัวราคาเดี๋ยวบัดที่นี่ครับ
17,500 17,500 บาทครับผม500 บาทครับผม
17,500 บาทครับพี่น้อง
ว่าเคย 15,000มันเลยลืม
17,500 บาท นะครับตัวนี้ทองพอคุ้มฝูงพอทับโตน้ำบ้านครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผมสูงประมาณ140บวกนะครับประมาณ140บวก เบื้องเหลี่ยมโตนะครับตัวนี้เอาจัดโปรถ่ายคลิปครับพี่น้อง 17,500 บาทได้งวดทองแล้วครับพี่น้อง
ประกันทองครับมีคลิปตรวจทองให้เรียบร้อยครับผม4
นะครับ เอา
ถึง 5 เดือนครับ
ซื้อน้อยๆพี่น้องก็ยังซื้อแพงเอาใหญ่ปานนี้ 17,000ครับพี่น้องยังคุ้มอยู่นะพี่น้องนะครับผมเอาปกติราคานี่มิจะซื้อแบบ ราคาเนื้อทองว่างเนาะนะครับผม
ครับผม ส่งฟรีส่งภาคอีสานอีกนะครับราคานี่
อันนี้ทองเรียบร้อยพี่น้องเอาไปได้ผลผลิตแน่นอนครับพี่น้องนะครับผมได้งวดทองไปเลี้ยงก็ตัดสินใจเบิ้งเงิน
ทองเรียบร้อย ครับผม
17,500 ราคานี่พันต่อได้พี่น้องมาต่อเอา
ต่อได้อีกครับ
นะครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานให้พร้อมนี่แหละปัญหา พี่น้องหลายท่านมีความกังวลเรื่องค่าขนส่งอุ้ยซื้อถือก็เป็นยังค่าขนส่งแพงอันนี้ส่งฟรีให้พร้อมไม่ต้องกังวลนะครับ
ครับผม อยากมัดจำก็ได้บ่อยากมัดจำก็ได้ครับแล้วแต่
เอา
เอาแต่สะดวก
เบิดไปครับผมอันนี้
เหมือนแล้วครับเหมือนแล้ว
เบิดแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับใครสนใจทุกตัวอยู่นี่คอกห้อยวินะครับฝากพี่ฝากน้องไว้อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มของดีมีคุณภาพราคาประหยัดต้นคลิปมักแม่ลูกหัวโลนสองโค้มงามๆครับลูกวิเอาโลโจกับงาม นะครับผมลูกเจ้ามัมมี่ก็สวยนะครับสองคู่หัวโลนนะครับหรือมักเฟรมใหญ่ๆแยกแม่ลูกก็มีแบบราคาประหยัดหมื่นกว่าบาทก็มีถ่ายคลิปกับพี่น้อง 17,000
มีทุกราคาครับ
นะครับหรือมักเฟรมใหญ่สไตล์กระทบหลายท่านก็ยังเลี้ยงอยู่มักเฟรมใหญ่ใส่ลูกบามันเข้าไปใส่31ใส่ยังเข้าไปแล้วถือใจก็ต้องเลือก2ตัวนี้ครับพี่น้องนะครับถูกๆเลยโทรหาหอยวิเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
083-830-8046 ครับ
ครับผม add ไลน์นะครับ
064-659-2486 ครับผม
เอาสนใจทักทายมาได้เบื้องตัวจริงทุกตัวนะครับผมบ้านหนองอีกุ้มเนาะ
ครับผม
ตำบล
โคกสมบูรณ์
อำเภอกำ
อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมขอกหอยวิของดีมีคุณภาพราคาประหยัดนะครับผมส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้องนี่แหละครับสถานการณ์งัวเป็นแบบใดเบื้องคลิปนี้พี่น้องได้คำตอบแน่นอนในราคา rate นี้นี่ถือว่าเป็นราคาเกษตรกรโดยแท้จริงนะครับผมถือเงินมาหมื่นสองหมื่นก็ได้งัวไปเลี้ยงสำหรับพี่นี้จากภาพนี้ขอบคุณหอยวิหลายนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับ